สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมกับเกม เอเลี่ยน Hunter นะครับ ทุนเหมือนเดิม สามพัน ไปห้องเอ็กเปิด <coughs> ยิงห้าคูณสองเหมือนเดิมนะทุกคน อุ้ย พันแตกเฉยเลย <coughs> สวยแตกเยอะมาก <coughs> แตกโคตรเยอะอะ โอ้หน้าหนังสืออีกร้อยหนึ่งอัดนาค่าทิโน่ให้หมดเลยทุกคน สี่ร้อยอุ้ยอ๋อร้อยห้าสิบทุกมันห้า <coughs> โอเคครับ คุ้มแล้ว ตัวใหญ่มะ โอ้โห ไม่ได้ด้วย เสียดายเมื่อกี้เนี่ย เอาช้างกันไป ช้างมันห้าสิบป่ะ หกสิบน่าจะได้อยู่แล้ว อ่ะ ต่อ ตามช้างต่อไปเลย เออ สวย โอเค คุ้มละ คุ้มอยู่ เอาสักเจ็ดไป โอเค ล่วงไวด้วยทุกคน สวยมากครับ โคตรเยอะ เรายิงราคาซีโน่นะทุกคน เอาคูณยี่สิบไปเลย ไปทุกคน ใส่ราคาซีโน่เลยครับ พันสี่โหน้อย น้อยอยู่ โอ้โห ออกมาห้าร้อย เรียบร้อยทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ